สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแอนอีกแล้ววันนี้มาพ้อแอนในช่องสาคูหมาหน้าหวานนะทุกคน วันนี้แอนอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยส้ม เขตลพบุรีนะทุกคนมันก็เป็นวิวแบบ สวยนะดูดิ แล้วก็ มีร้าน ขายเขามาเที่ยวกันนะทุกคนดูดิโอ้โหคนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวแอนจะพาเดินชมนะทุกคนแล้วก็เราจะชมวิวถ้าพระอาทิตย์ตกเลยนะพระอาทิตย์กำลังจะ ตกดูดิสวยด้วยนะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินชมที่ มันเป็นวิวท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยส้มของจังหวัดลพบุรีนะทุกคนใครสนใจก็มาได้นะเดี๋ยวแอนพาไป ไปเลยดิทุกคน คนเยอะมากคนหลายอีหลีเด้อคุณนะ เหมือนว่ามันเป็นแหล่งเที่ยวตอนเย็นๆหน่อยมาพักผ่อนนะทุกคน นี่ทุกคนวิวมันก็ได้นะดูดิ คุณนะ ร้านอาหารเพียบเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนร้านอาหารกันหลายเด้อพี่น้องเอ้ย รถกันหลาย คนมาเยอะมากอะทุกคนมันเป็นตอนเย็นๆนะดูดิ บรรยากาศสวยมาก มีร้านหมึกย่างเลยนะทุกคนดูดิ ใครอยู่แถวนี้มาได้นะทุกคนมาพักผ่อนตอนเย็น นี่ครับ เนี่ยร้านอาหารเพียบเลย ไม่มีรถมาหรอก เว้ากันว่าถ้ามีรถเขาสิพาพ่อกับแม่มานะทุกคนแต่เขาบ่มีหรอกเขามีแต่มอเตอร์ไซค์แม่ก็ใส่ คนโอ้คนเยอะมากอะดูดิ ร้านอาหารเพียบเลยเด้เขตลพบุรีนะใครสนใจมาเที่ยวบรรยากาศตอนเย็นๆนะสวยมากเลย ดูดิ มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกพี่น้องพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยมาก ทั้งนี้มีคนมานั่งชมวิวมากินอาหารยามเย็นกันนะทุกคน เนี่ยทุกคน ปั่นมางานในนั่นน่ะ นี่นะทุกคนมันก็สวยอยู่นะ เหมือนมันเป็นแหล่ง มานั่งปิกนิกนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยยามเย็นๆอ่ะดูดิ เป็นอีกที่หนึ่งของเขตลพบุรีนะใครสนใจมาได้นะทุกคนดูดิเห็นไหม คนก็เยอะมากอ่ะ คนหลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยใคร อยู่แถวนี้อยากมาก็มาเด้อ ดูดิ นี่นะมันยางไปพูนเลยมันวนกลับไปทั้งเก่าอีก ฝั่งนี้ก็มีนะทุกคนอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้แอนพาเดินไปฝั่งนู้นเห็นไหม อันนี้มากลับมาฝั่งนี้เห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกเว้ย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน รถข้างหลังนะ นี่นะทุกคน บรรยากาศมันก็ดีนะ บรรยากาศตอนเย็นๆอ่ะ ดูดิ สวยมากบรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศดีแฮงเด้อพี่น้องเลย ดูดิ ร้านหมึกย่างนะทุกคนดูดิ หมึกตัวใหญ่มากทุกคนมีหมึกไข่ด้วยนะ
นี่รบกวนเลือกใส่ถาดได้เลยค่ะ
ดูนะว่าเราจะเอาอะไรบ้าง
ทานหนวดไม้ละ20ตัวละ60ตัวใหญ่นะ
เราจะเอาหมึกไข่ นี่นะทุกคนใครสนใจก็มาได้นะ
คนเยอะ
คนเยอะทุกวันไหมป้า
คนเยอะทุกวันลูก
นี่ป้าบอกคนเยอะทุกวันนะทุกคนใครสนใจ
เสาร์อาทิตย์ได้เยอะลูกวันจันทร์ก็น้อยหน่อย
อ๋อ จันทร์ถึงศุกร์มีคนมาไหมป้า
มีคนลูก
อ๋อ
ป้ามีลาบมีก้อยขายนะลูก
เหรอ
ลาบหมูลาบเนื้อก้อย
อ๋อโอเคส่วนคนร้านฝั่งนี้เป็นร้านคุณไล BBQ 10 บาทไก่ทอด มีไก่ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้ง ใครสนใจมาได้นะทุกคน นี่ก็มีนะทุกคนขนม ของดองน้ำ
ว่างก็ลงได้
ร้านนี้น้ำนะทุกคน ร้านนู้น ไม่แน่ใจว่ายำหรือเปล่านะ ก็จะอย่างนี้คนก็จะเยอะหน่อยนะทุกคนดูดิป้าเขาบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะมากวันธรรมดาก็พอมีคนนะทุกคนแต่คนไม่เยอะขนาดนี้ ใครสนใจก็มาได้นะจ๊ะ สำหรับ EP นี้ใครสนใจอยากจะมาเที่ยว ห้วยส้มอ่างเก็บน้ำห้วยส้มของจังหวัดลพบุรีนะทุกคนมาได้บรรยากาศยามเย็นสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากก็พาครอบครัวมาปิกนิกปิกหนอกปิกนิกอีหยังกะวากันไปนะทุกคน ดูดิ เขาพาครอบครัวมาทานข้าวกันเยอะมากนะทุกคนสำหรับ EP นี้แอนไปก่อนนะจ๊ะใครสนใจก็อย่าลืมมานะอ่างเก็บน้ำห้วยส้มที่จังหวัดลพบุรี ทางบ้านมะนาวหวานนะทุกคนมาได้สำหรับ EP นี้แอนไปก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ